ปล่อยหลุดมาแล้วเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง คว้าให้ทันฟันแล้วเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ แม่น้ำหนึ่งนะคะพิรดาธนโชติจินดานะคะเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังนะคะ ได้ปล่อยเลขเด็ดออกมาแล้วนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ทวงบัลลังก์คืนสำเร็จนะคะ เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งเข้าเต็มๆนะคะ ศูนย์แปดนะคะ โดนเต็มๆเลยนะคะ งวดนี้นะคะ แม่น้ำหนึ่งปล่อยมาแล้วนะคะ ท่านไหนชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ โดยงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แม่น้ำหนึ่งนะคะ ปล่อยเลขรัฐบาลไทยนะคะ เน้นไปที่เลขห้ากับเลขสามนะคะ นี่เลยนะคะ ฝันห้านะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนชุดสองตัวนะคะ มี ห้าสาม ห้าศูนย์ สามศูนย์ นะคะ ส่วนสามตัวคือ ศูนย์ ห้า สาม นะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนะคะ ปล่อยมาแล้วนะคะ ให้เน้นๆชัดๆเลยนะคะ ท่านไหนรอคอยอยู่ก็เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ และแน่นอนนะคะ ทันทีที่แม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ดออกมานะคะ ขึ้นชื่อว่าดังแล้วนะคะ เลขก็เกลี้ยงแผนเช่นเดิมนะคะ ดาคอหวยก็แห่ซื้อเลขดังกล่าวหมดเกลี้ยงแผงนะคะ เพราะเชื่อว่าแม่น้ำหนึ่งต้องให้โชคอีกแน่นอนนะคะ นี่คือเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งรัฐบาลไทยนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ